สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินก้อยขนมจีนนะคะ ใส่บักถั่วมาพร้อม แล้วก็มีกุ้งตัวบักใหญ่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือพริกหวาน พริก ก็จั่งว่าบักพริก บักพริกใหญ่ เออ กุ้งเลยฮะ กินขนมเสร็จพี่น้อง อันนี้อันฟันฟ้า สิเว้าให้น้อยฟัง อันฟันฟ้าเส้นฝอยๆ มีประโยชน์มาก สิเว้าให้น้อยฟัง ความปึกของมันนี่ล่ะ เดี๋ยวกินจักสามคำก่อน บอกความ อันซูนให้เจ้าของแฮง ป้าพี่น้อง กล้องใส่ไอโฟนมาจะว่าจะเครื่องพี่น้อง อันนี้บ่ได้แบบว่า <laughs> อย่างนี้มันอวดหยังมัน บ่ได้อวด <laughs> แต่บอกให้ฟังก่อน อันปึกแฮงค่ะ ตั้งค่าบ่เป็นกล้องค่ะ มันยามมาถ่ายรูปมันจะมีแบบว่าโหมดคูล โหมดวอร์ม อีหยังซี้บ่ สีมันน่ะ พี่น้อง หน้าปกมันเห็นสีจืดๆ น่ะ แนวกินมันสีเข้มข้นแฮงค่ะ คันกดเข้าไปในคลิปแล้วสีเข้มข้นแฮงบ่ นั่นล่ะ ภาพจริง แต่ว่ายามปกมันหยังคือสีซีด มันปรับกล้องบ่เป็น มันไปโหมดอีหยังบ่รู้พี่น้อง สีจืดๆ ซีดๆ แม่นพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้มือว่าเลยกดแบบฟ้าวๆ อะ มันเลยขึ้นมา เอ้า เอ้า มันมีอันจั่งซี้ว่าซั่น แต่ว่าก็เฮ็ดทันได้เป็น มันหลุยมาซื่อค่ะ ฮอตะรู้พี่น้อง <laughs> ปึกปานนี้ก็มีพี่น้อง ปึกให้ปึกขาด ก็ยังมันสีแนวกินปานใด มันก็ถ่ายรูปออกมาคือเป็นสีจั่งซี้ สีจั่งซี้ ยามมันโพสต์แนวกินน่ะพี่น้องนั่นล่ะ คุณ มันก็ไปคุมตั้งค่าไปเฮ็ดอิหยัง มันก็บ่มีขึ้นมา บ่ได้แท้มันอยู่ตรงหน้าจอ อันตูดขึ้นตูดลงอะพี่น้อง คนอิหยังวะ ส่วนแล้ว แม่ไปเรียนบ่เรียนหลาย คืออยากหัวเจ้าของแฮงพี่น้อง เดี๋ยวมันถ่ายคลิปแล้วล้างของแล้วอิหยังแล้วมันสิไปเบิ่ง มันเป็นจั่งใดสิไปจำไว้อะ ของเขาอะ เขาคือถ่ายรูปงามสีชัดแจ๋วดีแท้ว่าซั่นว่า มันเจ้าของถ่ายมันก็เป็นจืดๆ ว่าสีแนวกินว่าซั่นว่า ไอ้แม่ ไอ้พี่น้องบ่เป็นตากินจักเม็ด ว่ามันใต้แมวซื้อของปลอมฮะ ห่วย ชอบเจ้าตีลังกาที่กุ้งตัวนี้ เสียดายผัก กินก่อน พี่น้อง อิ่มพี่น้อง บ่หมดนะ จักหน่อยเขาสิเล็มกินผู้เดียว เพราะอิ่ม กินข้าวแล้วต้องได้ <laughs> โอ้ งับ สิไปแล้วนะคะพี่น้องคะ ป๊าบ มื้อนี้เวินกับส่วงไปอีกหนึ่ง ก็คือเรื่องกล้อง เวินไปซื้อแบตใหม่แล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อกล้องใหม่ ซื้อแบตใหม่ เอาแมวซื้อแบตใหม่ให้ ถ่ายแบบสบายใจ บ่ได้เปิดคลิปมาแล้วแบตสิหมด ถ่ายไปบ่ทันได้พอนาทีแบตหมดนะพี่น้อง อันเก่า ปวดหัวแฮง แทนที่สิไปซื้อแต่โดนๆ แล้วจ่มมาแต่ว่าจักปี ที่จริงอะตั้งใจว่าสิไปซื้อกล้องใหม่พี่น้อง มันอยู่ในความคิดตอนนั้น บัดนี้พอสิไปซื้อกล้องใหม่ <laughs> ย้านเสียเงินก็เลยบอกหมอ หมอก็เลยบอกว่าเปลี่ยนแบตก่อนว่าซั่น <laughs> นั่นล่ะ ก็เลยไปซื้อแบตค่ะ มื้อวานเนี่ย สั่งเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ จ่มมา 2 ปีแล้วโลด นั่นล่ะค่ะ โอ้ย กับกล้องอันโทรศัพท์ อันตอนถ่ายปกคลิปน่ะ ได้แล้ว มันขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสิไปเบิ่งอีก บ่รู้ว่าสิกดไปเป็นอีกบ่ เพราะมันมาเติมเตขึ้นมาเองพี่น้อง อยู่ซื่อมันก็มือหลุยไปอีหยังบ่รู้ มันขึ้นมาเอง นั่นล่ะ มันเลยเห็น เอ้า มันก็เป็นสีงามๆ ว่าซั่น สีคือจั่งปกติแท้ว่าซั่น มันเลยไปคุมเฮ็ดเบิ่ง มันมีอันนี้นะ มันเลยว่าถ่ายคลิปซะก่อน แต่ว่าสิไปเบิ่งอีก คอมเมนต์บอกมาแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> วิธีการปรับ นั่นล่ะ ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เบิดสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นล่ะ สิใช้ของดีของแพงของหยังก็ซ่าง คันคนใช้มัน <laughs> ลึกปุกคือวันนี้พี่น้อง บ่มีประโยชน์ <laughs> โอ้ เงิดเจ้าของแฮงพี่น้อง